สวัสดีครับผม วันนี้คุณอยู่กับ mr.ninja spy กับเกม Borderlands อีกแล้วนะครับผม โอเค ซึ่งจากที่แล้วเราก็ฆ่า เจ้าบูมไปแล้วนะครับผม บูมกับเบนนะมั้ง นะ ไม่ค่อยเก่งอังกฤษสักเท่าไหร่ โอเค รอบนี้เราจะไปฆ่าบอสกันเลย ฆ่าบอสข้างบนนู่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 น โอเค เริ่มเลยดีกว่า ตรงนี้คือที่ save นะครับผม โอเค เก็บตังค์ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันกระตุกมันแมว อุ้ยมันฆ่าเองอยู่ โอ้โหบินโฉบ รอลุ้นรอลุ้นใครจะชนะ โอ้บินโฉบไปแล้วผ่านทุกคนเลย ไม่ตายสักที สรุปจะไม่ตีกันเลยใช่ไหมเนี่ย แล้วตีเองได้ปะ เอ้ยเนี่ยเนี่ย นี่คือปุ๊บโอ้โห ไฟ เอาอะไรอะไร อะไร ตบอย่างเดียวเอ้ย เกมนี้บูอย่างเดียวไม่ได้ ตบ อยู่ไหนคนหนึ่งหรือตายแล้วโอเค อุ้ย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 กระตุกกระตุก เก็บตังค์เลย เก็บตังค์เบย นี่คือ เฮ้ย แรงกว่าของเราอีก โอเค ไอ้ไฟเนสเปล่าวะชื่อไฟเนสเปล่าวะ อ่านผิดก็ขออภัยอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ โอเคตอนนี้เราจะรอดักด้วยนี่เอาไป เอาไป สับยิง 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 ตบ ปุ๊บอ้าวไม่โดนถัง จู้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  วางระเบิดเรา ตูม ตูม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  เรียบร้อย อู้หูเมื่อกี้โยนมาโคตรคุ้น นี่ไงนี่ไง โอ้โห หลบได้อุ้ยของ อะไรอะโอ้ damage 32ไม่เอาหรอก ลูกซองเอา เฮ้ยอันนู้นเงินเปล่าโอเคใช่ จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้โอ้โหหายไปแล้ว โอเค โอเคโอเคเก็บตังค์โดตังค์ให้หมด จะ500แล้ว เล็งปุ๊บตายไหมไม่ตาย จิ้ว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 ไม่โดนเลยเว้ย ความมั่นอยู่ไหนบอกมา ความมั่นอยู่ไหน แม่นอยู่ไหนแมวอยู่ไหน เอ้ยเอ้ยอย่า ล้ม ช็อตตายเรียบร้อยโชคดี เอื้ออีกแล้ว ดูอีกแล้ว เล็งดีเล็งดีๆเฮ้ยเหลือสองนัด จบไหมจบ วางระเบิดต่อ เอ้ยหลบ หลบในถังจิ้วตุ่ม โอ้โห อะไรอะไร หัวแตก เฮ้ยอะไรอะไรยิงนะยิงนะยิงนะยิงยิงยิงตบ ตบ ฟาดตบฟาดตบ สูตรเราฟาดตบฟาดตบ เก็บตังค์เอ้ยอันนี้อาวุธโอ้โหลูกซอง แรงกว่าเยอะเลย โอ้โห มีที่เล็งโอ้โหเล็งโคตรไกล ลูกซองหรือสไน เล็งโคตรไกล นี่ปีนได้โอเคปีน โอเค เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ โอ้โหอีกแล้ว ระเบิดดักหน้า เอื้อไม่โดนสักคน เจริญ เฮ้ยเซลฟี่แบบนึงเอื้อตบใครตบหลังใครตบหลังจะเซลฟี่จะเซลฟี่เซลฟี่อะ ไม่เต้นแล้วเหรอช่างเถอะเซลฟี่แล้วกันโอเค เปิดตู้17เหรอ อย่าพึ่งเลย โอเคอุ้ย ไปต่อ ไปต่อไปต่อ ทีนี้อ่ะ save ต่อ auto save อุ้ยตรงนั้น เวล6เวล6เลยเหรอ ตรงนี้จะตกน้ำปะวะเฮ้ย โอ้ย เอาโดดไปได้ก็เพิ่งรู้ ปะโถ ไม่ตกน้ำใช่ไหม พอยังชั่วหน่อย อันนี้ขายของขายของต่อ นี่ขายนี้ไปขายนี้ไปขายนี้ไป มีอะไรขายหมด มีอะไรขายหมดจบ จะได้มีช่องว่าง อย่า อย่าดูตู่ อุ้ยอุ้ยแป๊บดิ อ๋อ เก็บปืนนี้ก่อน เอ้ยสั่งเป็นที่ นี่ยิงเลยเป็นที่กันตุ้ม อุ้ยมันเลือดมันลดเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้คุณยิงเลยเซนที่คุง ยิง เออตายจบ จบแล้วจบแล้ว โอ้ย โอ้ย เงิน มีของอีกแล้วของอะไรล่ะ โอเค โอเคนะโอเคไอ้ไฟแนนซ์ ใช่ป่าวะได้เถอะ โอ้ขึ้นเลยจึ๊บโอ้ตก What the fuck อะไรอะไรเรียกพวกเตไอ้กับนักสไตล์ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ใครตบวัดตบวัดตบวัดตบโอเค แอบแม่งตรงนี้อุ้ย ตรงนี้คือโอเคเดี๋ยว ตอนนี้ปาก เป็นอะไรไม่รู้แล้วอุ้ยเกาะแตกเกาะหลูเกาะหนูเกาะกกตบอีกตบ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 ให้ตบโอเค จบอ้าวอย่าหนีไปไหนอย่าหนีอย่าหนีปั๊มหัวใจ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  แย่ อะไรอะไรอยู่หลังระเบิด เอาหุ่นตูอย่ารังแกหุ่น อย่ารังแกอุ้ย เอาวิ่งเลยเป็นไหน รังแกคนที่ไม่มีทางสู้ สู้สู้ตบ อะไรเปล่า โอเคไป let's go โอ้ย อุ้ยโอ้โหคว้างระเบิดดักหน้า อุ้ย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  มาอย่างโฉด อะไรไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวอุ้ยแค่ตบหลังไม่ตบหลังไอ้นี่เหรอตบนั่นแหละ ฟาดตบฟาดตบว่ะ อะไรอะไรพวกนี้ ลุยเดี่ยวลุยเดี่ยว เอื้อหลบเอื้อเฮ้ยอย่าหลบดิ เฮ้ยนายอย่าหลบ เอื้อเห็ดเชื่อ โอ้ เสร็จตูละ เอื้อหัวแตกอุ้ยโอ้โหระเบิดตูด ระเบิดตูดเลย อุ๊ยนี่ อะไรเนี่ย ถ้าสับอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบก่อน ระเบิดอัดหน้า สรุปนายขึ้นบันไดไม่ได้เหรอ เออวะนายใช้ล้อนี่นะ เอามีลิฟต์ ใครอะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้วะ อย่าบอกนะว่าต้องฟู ฟาวเองเหรอตบ โอเค ชึบ โอเค จังหวะนี้ โอ้โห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 อะไร อือ อือ อะไรเนี่ยโอ้โห headshot ติดปิวเลยปืนนี้โอ้โหโคตรโหด เฮ้ย อะไรอะไร เฮ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค เอาโดดโดดโดด โง่เองอะ อะไรอะ เอาไปได้ไม่รู้สินั่นเถอะ ทำไมรู้สึกโลกหมุนแปลกๆวะ จึบจึบ จึบจึบ ฮึบตรงนี้มีอะไรไหม ฟังเขาดีหน่อย มีของวะ โอเคมีของ เก็บ เฮ้ย150โอ้ยอันนี้แรงอันนี้เยอะโอเค โอเคโดเงินโดเงิน โดเงินหน่อย โดนช็อตตาย ปุ้มตายเด็ด ทูทูทู ทู ตาย ทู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 ให้ค่าตบเลยแล้วก็ยิงหัวใจเพิ่มขึ้นทันทีทันใด มันเป็นสูตรเนาะ อะไรอะไรข้างล่างข้างล่างอะไร ไม่ปิวไม่ปิวไม่ปิวตกเหรอ อุ้ยคว้างไปก็ไม่ทัน อู้ไม่ทันอยู่ดี อุ้ยข้างหน้า3ตัว สร้าง sentry sentry กลาง sentry กลาง จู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  เอื้อเอื้อเอื้อ มีเสียงประกอบด้วย โอ้โห โอ้โห แป๊บนึง sentry ยิงกู sentry ยิงกูเอื้อ เอื้อ ระเบิด อะไรแกล้ง sentry เราไม่ยอมอุ้ยยังมี อุ้ยนั่นยังมี ยังมี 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 ยังอยู่อีก หลบแบบดิจิตอล เอื้อ เอื้อ เออ ตบฉันอีกแล้วเหรอ เอื้อ ตบฉันเหรอ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เราไม่ใช่คนอย่างนั้น ลืมซะ ลืม ไม่ใช่คนอย่างนั้น เอ้ย อย่า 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 ไม่ใช่คนอย่างนั้น เรา อึ๊บ อึ๊บ 200 100 เออ จำเถอะ อะไรนี่ อ๋อ เปิด อุ้ย โห ลิฟต์บ้านใครโคตรเร็ว อ่ะ ไปต่อ แป๊บนึงเราต้องหาผู้ช่วยเว้ย หาผู้ช่วย เปิดออนไลน์กัน โอเค โอเค โคตรขี้โกง ให้คนมีพวก ให้คนมาช่วยอย่างเงี้ย โอเค เราจะได้จำชื่อเขาได้ โอ้โห ถึงแล้วเหรอ นี่สินะ ไม่มีบันไดกลับเลยเหรอ มันเป็นข่าวดีเนาะ โอเค คิดว่ากลัว ออกมาเลย ไอ้ฟันเนล ทำไมชื่อมันเปลี่ยนไปวะ ไอหุ่นจะไปท้าทำไม ให้มันอยู่สงบสงบก็ดีแล้ว โอ้โห โอ้โห ดูปืนมัน เอาไว้ขุดหิน โอ้โห ลงโคตรเทพ นี่ลงแล้วเหรอ ลงแล้วเหรอ เตรียมเดิม เตรียมเดิม อุ้ย ใครตุยหลัง โอ้ มีผู้สนับสนุน มีผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ขว้างระเบิด เอื้อ โดนตู่ เอื้อ โดนอีกแล้ว โดนใครไม่สนอ่ะ ตู้แอบนี่ มาดิเป็นสูตร มันเป็นสูตร หุ่นมาแอบนี่ดิ แอบใกล้ไฟเนาะ พอโดนไฟเผาตาย อะไร อะไรพวกนี้ ถือไฟ ถือไฟ ถือไฟทำไม อุ้ย อุ้ย มาอีกแล้ว ไปกด สร้างพื้นที่กลั้น กว้างระเบิดไป ตึง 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 โอ้โห damage ติดไหมเอ้ย damage ติดอยู่ ยิง ยิงอย่างเดียว ยิงอย่างเดียว โอ้โห สายนี้ก็ได้เปรียบเลย อุ้ย อุ้ย ตายแป๊บ เฮ้ย ถึงแม้ damage 17ก็ เอา damage 17ก็เอา เพราะมีเอฟเฟกต์อยู่ อุ้ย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 ใครเป็นผู้สนับสนุน อย่างเป็นทางการอย่างเป็นทางการ นี่ปืนพูชัดๆโอ้โหทีเดียวตาย เจ๋งว่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรอุ้ยอะไรอุ้ยอะไรแป๊บนึงขออัปเกรดหน่อย อัพอันนี้ผมอัพ sentry ไปแล้วแหละแล้วก็ อันนี้ reload speed เหรอไม่ reload เร็วขึ้น damage ปืน เพิ่ม damage ปืนแล้วก็ตี อะไรอะ อะไรสักอย่างนี่แหละ นี่ อันนี้เอาฮิวก่อนแล้วกันนะเอายาก่อน อุ้ยอุ้ยไอ้ตบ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  ล้มอีกแล้วยิงยิงยิงป้อมป้อมยิงนั่นไง เผลอกด F เนี่ยเมื่อกี้ กากด D กากดหลบเนี่ยตบแม่งเลย ปืนผู้ยิง โดนป้อมยิงอีก โดนป้อมยิงอีกแล้ว ไอ้หุ่นอยู่ไหม ไอ้หุ่นมานี่
All right,
ไอ้หุ่น
now we just gotta get to my ship.
เปิดประตู เปิดหน่อยสิครับหุ่น เปิดยังจ๊ะโอเคโอ้โห คลังอาวุธชัดๆโอ้โหนี่อะไรเนี่ย โอ้โหคลังอาวุธ นี่มันคลังอาวุธชัดเอาปืนที่แรงสุด เอานี่แหละกัน3 4ก็ใช้ได้อยู่นะบอสโปรเมื่อกี้ แต่เอิญกูเก่งกว่า <laughs> เอาเถอะ โอเค โดหมดยัง จึ๊บจึ๊บโด โดยา โด โด อันนี้แมว บอดี้ อะไรอะ อะไรเรือตกหมึกเหรอ
There she is!
ไม่ใช่ละ
Me mighty vessel!
อะไรเนี่ย
Lower her into the water, you salty dog!
อ่ะ เข้าเรือแล้วมีอะไรอยู่ อ้าวอะไรกิจเสร็จแล้ว เอาละ
And now, let us set sail!
โอเคครับภารกิจก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แหม อะไรจะควบคุมเรือไปเหรอ หรือว่าอะไร อ๋อไปเควสต่อไปแล้วเหรอ โอเคครับ จบ part นี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายแจ๊ะ